สติสติโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ใจร้อนและวู่วาม เมื่อพ่อกับแม่มาถึงบ้านแล้วกดกิ่ง กดแตรไม่มีใครมาเปิดบ้าน อารมณ์มันก็ขึ้น อารมณ์มันก็แปรปรวน ทันใดนั้นเองเขาได้ตัดสินใจว่าจะต้องขับรถชนกำแพง เพราะว่าความหงุดหงิดความฉุนเฉียว ในวินาทีนั้นนะครับ เขาไม่รู้หรอกครับ ลูกเขาครับกำลังจะวิ่งออกมาเปิดประตูให้ ทันใดนั้นเองนาทีชีวิตที่โหดร้ายสำหรับครอบครัวนี้ก็เกิดขึ้น เขาได้ขับรถชนลูกเขา แล้วก็ทับลูกเขาอย่างที่ภาพปรากฏ เป็นสิ่งที่เศร้าสลดและเป็นสิ่งที่โหดร้ายสำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเขามาถึงบ้านแล้วเขาจะต้องมาเจอสภาพอย่างนี้ เพราะการไม่มีสติของเขานั่นเอง จึงทำให้ทุกอย่างมันเสียหาย ทุกอย่างมันพังทลาย บางสิ่งบางอย่างมันเสียหายและมันพังทลาย มันอาจจะกู้กลับคืนมาได้อย่างเดิม แต่ความรู้สึกอย่างนี้ครับ จิตใจ ขวัญกำลังใจทั้งผู้ที่กระทำและผู้ที่ถูกกระทำ ไม่มีอะไรเหลืออยู่ให้เป็นในลักษณะดีเช่นเดิมกลับมาได้ ทุกคนต่างโศกเศร้าและเสียใจ แล้วสิ่งที่เขาทำไปนั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะย้อนกลับหรือหวนกลับคืนมาให้เป็นรูปแบบเดิมที่มันดีๆได้ ถ้าวันนี้เรามีสติ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม หวนคิดถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น แล้วเราจะไม่มีโอกาสและไม่มีวันที่จะกลับไปเสียดายหรือเสียใจกับสิ่งที่เราทำในอดีต ลองดูนะครับว่าวันนี้เรามีสติมากพอหรือยัง เราจะเติมเต็มหรือเราจะทำอย่างไร เพื่อให้เราเองมีสติตลอดเวลา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ